ปลาหมอนาเลี้ยงสองเดือน ปลาหมอนา เป็นลูกปลาหมอนาที่ดักมาจากธรรมชาติเมื่อพายุเข้ารอบที่แล้วอ่ะคุณผู้ชม พี่จอนก็มาใส่ไว้ในกระชังเนี้ย ก็เลี้ยงมาได้สองเดือนละ ผักบุ้งเขาก็กินนะคุณผู้ชม พรุ่งนี้เช้าก็เหลือแต่ก้านละ ผักบุ้งที่เราใส่เมื่อเย็นวาน เช้ามาก็เหลือแต่ก้าน แหนเขาก็กินคุณผู้ชม ใส่ไปเนี่ยตอนเช้ามาหมดเกลี้ยงเลย กินอาหารดีมาก รำข้าวเขาก็กินนะฮะ หว่านลงไปแป๊บเดียวก็หมดเกลี้ยง ในนี้มีปลาหมอประมาณ หนึ่งพัน ตัวคุณผู้ชม รำข้าวที่หว่านไปหมดภายในพริบตาเลย ให้คุณผู้ชมดู ตัวเล็กๆนี่คือปลาหมอนา เอามาเลี้ยงสองเดือนคุณผู้ชม ส่วนตัวใหญ่นั้นคือปลาหมอพันใบโพผสมกับชุมพร เลี้ยงสองเดือนคุณผู้ชม นี่คือไซส์สองเดือนเขา ไม่ค่อยได้กินอาหารคุณผู้ชม สามวันพี่จอนจะให้ครั้งหนึ่ง แต่ปลาหมอนาในกระชังเนี่ย กินอาหารทุกวันคุณผู้ชม กินผักด้วย กินอาหาร กินลำด้วย กินทุกวัน โตเท่านี้ฮะ เนี่ย คุณผู้ชมดู เปรียบเทียบกันนะ นี่เขาไม่ค่อยได้กินอาหาร เขาปล่อยอยู่บ่อข้างนอก กินอาหารตามธรรมชาติ แล้วก็มีอาหารสำเร็จรูป สามสี่วันครั้งหนึ่ง แต่เนี่ยกินทุกวันคุณผู้ชม ตัวเท่านี้แหละ <laughs>